ที่ห้องทำงานผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติให้กับข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมด้วยร้อยตรีพงศธรสิริสาคร ร้อยโททศพลชัยโกมิน นายชำนาญชื่นตา นายสมหวังบุญระยอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพเวียงสิมมา ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมพิธี โดยนายอธิสารอินตราหัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สี่ ราย เข้ารับประกาศเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติ เนื่องในวันที่ หนึ่ง เมษายนของทุกปี รัฐบาลได้กำหนดให้เป็นวันข้าราชการพลเรือน เพื่อยกย่องส่งเสริมข้าราชการที่มีความประพฤติ และผลการปฏิบัติงานดีเด่น รวมถึงการเผยแพร่เกียรติคุณข้าราชการดีเด่นให้ปรากฏ อันจะช่วยสร้างขวัญกำลังใจให้ข้าราชการกระทำความดีตลอดไป เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้จัดพิธีในระดับจังหวัดตามความเหมาะสม จังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติให้กับข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับประเทศจำนวน สี่ รายได้แก่ หนึ่ง นายธรัตน์เหลืองสะอาด นายอำเภอท่าม่วง สอง นายรันดอน ยุมังกร นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีสวัสดิ์ สาม นายเสกสมลินดาพรประเสริฐ ป้องกันจังหวัดกาญจนบุรี ระดับชำนาญการพิเศษที่ทำการปกครองจังหวัดกาญจนบุรี สี่ พันตำรวจโทจิรายุคชาประดิษฐ์ รองผู้กำกับการระดับชำนาญการกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี วรังคณาแดงแสงทีมข่าว สวทกาญจนบุรี รายงาน